สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อหลวงของสวนอุ่นรักนะครับ มีบางอย่างที่ คนบ้านเรายังคิดไม่ถึงหรือคิดถึงแต่ขี้เกียจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพริก ปลูกในล้อยาง ดูความความดกของเขาสิครับ เพราะอะไรเราควบคุมปุ๋ยเราควบคุมดินเราควบคุมน้ำได้เป็นเหมือนแก้มลิงน้ำจะถูกไปเก็บไว้ในล้อยางล้อยางนี้ห้ามผ่านะครับ เห็นไหมความความดกของของพริก คือดกมากนะครับเขาอยู่ในล้อยางเขาเขาก็จะออกดอกเนี่ยดก เห็นไหมครับเราเราจะพาไปดูนะครับแต่ถ้าเราไปผ่าล้อยางปุ๊บ น้ำมันจะถูกระบายออกไปนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ เห็นไหมครับดู ดูความดกความดกของพริกนะครับ ครับถ้าใครอยากจะดูนะครับมาได้ที่สวนอุ่นรักนะครับทางทางเราจะจะบอกหมดนะครับไม่ไม่ปิดบังไม่ปิดบังอะไรเลย คืออยากให้ทุกคนทำนะครับตามตามรอยพ่อหลวง ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อนะครับ ดูดูดูฝรั่งนะครับนี่เป็นฝรั่งกิมจูนะครับความความดกของเขาเห็นไหมครับ เราเราจะใส่ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมัก นี่นี่คือซุ้มพอเพียงนะครับนี่คือซุ้มพอเพียงของของทางสวนอุ่นรักนะครับรอบๆซุ้มก็จะมีกล้วยเล็บมือกล้วยไข่ ผลไม้ทุกชนิดนะครับมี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 หมดนะครับนี่ทางทางสวนอุ่นรักนะครับเป็นเป็นซุ้มพอเพียงนะครับ ทำไมทุกอย่างถึงอยู่ในเข่ง คำถามที่ทุกคนจะถามว่าแล้วเข่งไม่ผุเหรอไม่พังเหรอเข่งนี้จะอยู่ได้นานมากครับถ้าถ้าเราลดน้ำเขา ตลอดนะครับ ถ้าอยู่กลางแดด เขา ผุพังไปตามกาลเวลานะครับแต่ถ้าเราลดน้ำ น้ำนั่นก็ช่วยซอฟเนื้อพลาสติกให้ไม่ไม่ผุพังครับนี่คือซุ้มพอเพียงของสวนอุ่นรักนะครับ ดูดูนะครับดูดูพริกนะครับ คือทุกอย่างเราจะปลูกมีเหตุและมีผลนะครับน้ำทุกหยดที่หยดลงอันนี้เป็น แตงในเข่งนะครับข้างๆแตงในเข่งเป็นต้นอะไรก็คือเป็นต้น แตงโม ต้น อ่าเขาเรียกต้นอะไรนะลืมซะและต้น แตงไทยครับแตงไทยน้ำทุกหยดที่หยดลงมาเราจะไม่ปล่อยให้ หายไปนะครับ